สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ครับผมไปเจอวิดีโอหนึ่งมาครับเป็นวิธีการทำให้ปากกาสองด้ามติดกันโดยใช้แค่กระดาษใบเดียวครับ แล้วทำให้ติดกันเพื่อหนึ่งสองสาม เฮ้ยทำมาเล่นไปอ่าได้นะ
ห้าห้าห้า Infinity
ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดครับฟังใหม่อีกรอบก็ได้ครับทำให้ปากกาสองด้ามติดกันโดยกระดาษครับมันจะมีประโยชน์เลยครับการทำให้ปากกาสองด้ามติดกันเราเขียนที่สองหัวแล้วครับก็ไม่ใช่ <laughs> เออแต่คือวิดีโอที่ผมดูมามัน Amazing จริงๆนะครับมันดูเหมือนไม่ได้จะมีหลอกอะไรแต่มันก็ทำออกมาได้จริงแล้วมันก็แบบมันติดได้ไงคือดูแล้วมันเกิดความสงสัยมากแบบเอ้ย มันเป็นไปได้ยังไงมันอะไรยังไงจะใช้ trick หลอกก็ยะมันไม่รู้ผมดูแล้วแบบงงมากครับเลยจะต้องมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูในวันนี้แหละครับเพื่อความเข้าใจตรงกันอันดับแรกเราไปดูวิดีโอที่ผมเจอมาก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาใช้วิธีไหนครับอ่านี่นะครับเขาก็ปากกามาสองด้ามนะครับดีดฝาออกไปครับจากนั้นเอากระดาษมาหนึ่งแผ่นครับแล้วปากกาวางให้เหลื่อมกันแบบนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นก็ม้วนเข้าไปครับม้วน ม้วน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  จากนั้นครับนี่ครับจับกำมือไว้แล้วก็พุ่งลงไปนี่มันทะลุกระดาษขึ้นมาอย่างนี้ครับจากนั้นดูเกิดอะไรขึ้นครับ มันติดกันเลยครับเห็นไหมแล้วก็เอาเนี่ยเอาของหนักมาลองดูฟึบ ไม่หล่นด้วยเฮ้อ อะไร มันคืออะไร แค่ม้วนกระดาษปุ๊บพอเจาะปุ๊บแล้วมันมาติดกันได้ฮะ ฮะ อ่ะอ๋อ งงครับงงงงในงงครับไม่เป็นไรตอนนี้อย่าเพิ่งงงเดี๋ยวเรามาทดลองทำตามเขาดูก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันทีหลังกันนะครับว่าเอ๊ะเขาใช้ทริคหลอกอะไรหรือเปล่าหรือจริงมันได้ทำผิดวิธีอะไรยังไงไม่รู้ครับเรามาทดลองกันดูครับอ่ะนี่นะครับปากกาสองแท่งกับกระดาษที่ตัดมาเล็กๆประมาณนี้ประมาณเดียวกับวิดีโอแหละครับหนึ่งชิ้นนะครับมาขั้นแรกครับในวิดีโอเขาต้องดีดฝาก่อน อ่าดีด อ้าวไม่ออก อ่านี่ดีดฝาเหมือนครับ <laughs> เพื่อเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะมาครับเราลองดูกันเลยครับเราวางแบบนี้กับแบบนี้ให้มันเหลื่อมล้ำกันหน่อยๆนะครับใช่ไหมอ่าอย่างนี้แล้วก็ม้วนไป ซึ่งการม้วนเขาจะมีทริคอะไรไหมม้วนบนลงล่างม้วนล่างลงบนอะไรไม่รู้อ่ะม้วนไปอ่ะ อึบอ่ะ อึบอึบอ่ะม้วนม้วน ม้วน ม้วนอ่าโอเคม้วนเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราจับแบบนี้แล้วก็กระแทกครับหนึ่งสองสาม อ่ากระแทกเรียบร้อยครับแล้วเราก็เปิดออกครับนี่ อ่าเฮ้ยทำมาเล่นไป ดูดิครับนี่ อะไรครับมันไม่เห็นมีความเป็นไปได้ที่จะติดเลยแม้แต่น้อยครับอะไรครับงงเอางี้นะครับตอนแรกที่ผมคิดว่ามันจะทำได้อย่างไรนะครับก็คืออย่างนี้ครับอันนี้ดูใกล้ๆอย่างนี้ครับอ่ะพอเราวางอย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บจังหวะที่เราม้วนครับเขาอาจจะใช้การเอากระดาษเนี่ยไปคั่นระหว่างปากกาไว้ให้มันมีปากให้มันมีกระดาษติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเราก็ม้วนไปครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปอย่าให้หลุดกันอึ๊บม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปอ่า อ่าคล้ายๆว่าจังหวะที่ม้วนเนี่ยกระดาษก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วพอเขากระเทาะครับก็คล้ายๆว่ากระดาษนั่นนะมันอาจจะแบบขาดหรือว่าแบบละลายทำให้มันติดกันมันก็ไม่น่าจะใช่มันเหมือนกระดาษมันติดกันได้ยังไงนะครับอาจจะ อืม เรียบร้อยถอดออกมาแล้วก็ทะดาม
Okay. Yeah.
สุดยอดครับเป็นการทดลองที่ผมก็เชื่อไปได้ครับจะไปไหนอย่าหนีอย่าหนี สุดยอดเลยครับ What? หรือว่ามันเสียดสีไม่แรงพอนะครับเราควรจะต้องเสียดสีจนกว่ามันจะติดกันไหมเรียกว่าเหมือนพลาสติกมันละลายติดกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราถูถูถูกันมันติดกันได้ไหม เออ เอ๊ะ ยังไงครับเอ๊ะ ไม่เห็นเข้าใจเลยครับอ่ะอ่ะอ่ะผมขอย้อนดูวิดีโอใหม่ก่อนนะครับเอ๊ะ ทำไมมันถึงสามารถทำได้ครับผมพยายามจับผิดดูว่าเป็นยังไงครับ
Five minutes later.
ไอการทำด้วยกระดาษเปล่าแบบเนี้ยไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วครับไม่น่าจะเป็นไปได้นะเขาต้องมีอะไรอื่นนอกจากกระดาษแน่นอนครับอาจจะเป็นกาวซึ่งเป็นกาวประเภทไหนอีกกาวร้อนกาวช้างกาวยูฮูกาวเหนียวหนึบอะไรแบบไหนนะแต่คือด้วยการทำของเขาอ่ะมันค่อนข้างเป็นแบบช็อตเดียวไปยาวๆมันไม่ได้แบบตัดไปตัดมานะเดี๋ยวเรามาจับผิดกันดูใหม่อีกรอบดีกว่านะครับหาฉากที่เขามีการตัดแบบแวบไปอย่างเงี้ยเผื่อมันตรงนั้นนะมันจะเป็นส่วนที่เขาสามารถเล่น trick ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อีกรอบนะครับตอนต้นอะไรเงี้ยไม่มีอะไรหรอกก็ทำแบบหลอกๆเฉยๆทำทำให้ดูครับปุ๊บปุ๊บกระดาษตรงนี้ปกติครับผมสนใจตรงที่เปิดกระดาษออกมาแล้วแล้วทำไมถึงติดกันได้อ่ะตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ ตรงนี้เดี๋ยวดูดูยากก่อนนะอ่ะ โอเคนะก็ยังห่างกันอยู่นะหัวของปากกาแรกมันก็ยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหมยังอยู่ในมืออยู่เห็นไหมครับอ่ะไปต่อนะครับดูนะครับเมื่อเจาะปุ๊บอ่ะหยุดก่อนนี่ฮะพอเจาะปุ๊บมันก็มีการเลื่อนขึ้นมาครับซึ่งถ้าเกิดเขาติดกาวก่อนที่จะเฉาะตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้แล้วไงถ้าเลื่อนขึ้นมากาวก็ต้องหลุดแล้วถูกป่ะเออแต่นี่มันเลื่อนขึ้นมานะครับตั้งแต่จังหวะนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราดูกันให้ดีนะครับถ้ามีตัดแบบแวบตรงไหนนั่นแหละครับแต่ว่านั่น trick แน่นอนแต่ถ้าตรงเนี้ยตั้งแต่ที่ปากกามันเลื่อนได้ตั้งแต่อยู่ในมือขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีการตัดนะครับดูไปเรื่อยครับว่ามันจะเริ่มตัดที่ตรงไหนนะครับอ่ะมาดูต่อครับปึ๊บนี่นะครับ เหมือนจะติดแล้วอ่ะจับปากกาด้ามเดียวมันก็ติดนะติดแล้วอ่ะเห็นไหมครับอืมอ๊บอ่าอ๋อนี่ครับหลังจากที่โชว์ว่าติดเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดที่ผมวิเคราะห์แบบว่าเขาจะใช้ trick หลอกนะตอนที่เปิดกระดาษออกมาอาจจะติดกันไม่แน่นพอติดกันแค่แบบแค่พอถือแล้วมันติดกันได้อะแต่ยังไม่ได้แข็งแรงพอที่จะยกแก้วได้ครับพอจังหวะตัดฟึบนี่แหละครับเขาอาจจะไปเสริมกาวมาอาจจะเป็นกาวร้อนกาวตาช้างหรืออะไรก็ตามครับติดให้แบบแน่นแข็งแรงเลยแล้วก็เอาแก้วมาลองดูแบบนี้นะครับอ่า ปึ๊บนี่อ่ะอ่า สังเกตจังหวะดึงเห็นไหม มันเหมือนว่ามีอะไรที่ติดกันแน่นมากจนแบบเวลาดึงมันแบบปุ๊บออกมาเลยอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ปวดหัวปวดหัวปวดหัวอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองทำดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดผมใช้กาวติดระหว่างสองอันเนี่ยจะสามารถทำออกมาได้เนียนแบบวิดีโอนี้หรือเปล่านะครับอ่ะมาทดลองดูกันครับอ่ะมาครับเดี๋ยวผมทดลองใช้กาวยูฮูอย่างนี้ติดนะครับดูอ่าถ้าเราใช้กาวนี้ติดไว้ก่อนคือให้มันติดกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะเลื่อนอะไรเงี้ยนะอ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ อ่าโอเคจับไว้สักนิดหนึ่งให้มันพอติดกันหน่อยนะอ่าโอเคเราทิ้งไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยเหมือนจังหวะอย่างเงี้ยเขาก็เอากระดาษมาม้วนไหมม้วนหลอกนะครับคือเราอาจจะมองไม่เห็นนะเป็นกาวที่แบบขาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมาม้วนหลอกจังหวะนี้ อะไรติดกันเงี้ยมันก็ไม่เห็นจะติดเลยอ่ะมันก็มันดูแบบยากมากที่จะติดอ่ะนะครับอ่ะ พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ทำแบบปุ๊บอ่าทำเป็นเจาะไปอย่างจริงมันก็ติดกันแล้วแหละนะใช่ไหมแล้วเขาเปิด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  อ่านี่นะครับเฮ้ยโอ้โหไม่ติดอ่ะมันไม่ใช่กาวที่จะติดได้เลยครับ <laughs> อะไรเนี่ยถ้าว่าจะใช้เป็นกาวตาช้างเลยผมว่ามันก็น่าจะติดโหดเกินไปมันคงติดแบบติดเลยอ่ะนะลองดูลองดูไม่ลองแล้วก็ไม่รู้นะครับนี่ลองมาเป็นกาวตาช้างดูนะครับผมว่ากาวตาช้างเนี่ยพอลงปุ๊บติดปั๊บเลยแน่เลยครับ <laughs> อ่าลองดูก่อนนะว่าเอาประมาณนี้ก่อนปุ๊บอ่า อย่างนี้ กึ๊บ อ่านี่เห็นไหมถ้าเหมือนเป็นกาวตาช้างเงี้ยมันก็พอจะถือได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับจังหวะที่ว่าทิ่มขึ้นมาแล้วมันจะไปติดขึ้นข้างบนยังไงเหมือนตรงนี้ติดอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราทิ่มแบบนั้นมันหลุดแน่นอนครับถูกป่ะอ่ะทำแบบในคลิปเขานะครับแต่ดูเมื่อกี้จังหวะเขาแบบจังหวะเดียวเร็วมากนะเรายังมีอย่างเงี้ยอะไรนะหนึ่งสองสาม อ้าวมันขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมพอกาวตาช้างปุ๊บมันติดรับติดเลยครับอ้าวไม่ได้แล้วเรียบร้อยก็เป็นปากกาที่ติดกันแล้วครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้ดูซิว่าเราจะยกของหนักได้ไหม อ่าได้นะ ใช้วิธีนี้อ่ะพอเสร็จแล้วก็แกะออก อ่าได้เหมือนกันเป๊ะเห็นไหม <laughs> ก็คงต้องใช้กาวจริงๆเลยแหละครับแต่ว่าคือขั้นตอนในตอนแรกอะที่ติดกาวแบบไหนแล้วม้วนกระดาษแล้วสามารถแบบเฉาะให้มันเลื่อนขึ้นได้เขาใช้ยังไงครับทำยังไงตรงนี้ผมงงมากเลยนะครับหรือว่าใช้เป็นกาวร้อนไหมกาวร้อนมันต้องมองเห็นนะนะโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้แต่ถ้าเกิดเท่าที่ลองทำดูคือใช้กระดาษเปล่าๆทำเลยอะมันไม่ได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลองที่ผมเจอมาแล้วปรากฏว่ามันทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาใช้ทริคอะไรหรือว่าผมทำผิดวิธีจริงๆนะแต่เพื่อนๆลองคิดถึงความน่าจะเป็นสิครับว่ากระดาษธรรมดาไม่ทำให้ปากกาสองอันติดกันได้ยังไงล่ะใช่ไหมมันดูไม่มีความเป็นไปได้ทางใดทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ก็ดูไม่น่าจะได้เลยใช่ไหมครับแต่อย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือไม่ว่าเขาใช้ทริคอะไรก็ตามเก่งมากเนียนมากครับผมดูแล้วดูอีกวนซ้ำๆหลายรอบแล้วก็จับไม่ได้เลยครับอ๋อใช่มีอีกทางหนึ่งคิดออกแล้วครับปากกาแม่เหล็กหรือเปล่าอ่า อาจจะเป็นปากกาที่เป็นแม่เหล็กด้านในอยู่แล้วครับสองอันใช่ไหมคือมันทำไงก็ติดก็ติดตลอดอย่างเงี้ยเออใช่ ผมคิดตรงนี้ไปได้ไงน่าเลยครับเป็นปากกาแม่เหล็กชัวร์ผมว่ามันดูเป็นทางที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับมีมีไหมมีไหมผมลองดูก่อนนะว่าปากกาแม่เหล็กเขามีขายไหมครับถ้าสมมติว่ามันมีขายอยู่แล้วเป็นรูปแบบนี้นะเป๊ะเลยครับชัวร์ป้าบอ่าลองดูก่อนนะเถิดว่าปากกาแม่เหล็กมีแต่ปากกาที่ว่าหัวเป็นแม่เหล็กอ่ะเขาเรียกว่าปากกาหัวแม่เหล็กดูดชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าไม่มีเลยแล้วก็เป็นเหมือนปากกาที่เป็นของเล่นนะที่มันแบบแบบแยกๆชิ้นส่วนมาต่อต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปากกาแบบนั้นหมดเลยครับถ้าเป็นปากกาธรรมดาแต่ว่าด้านในเป็นแม่เหล็กตรงเนี้ยไม่มีแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอันนั้นนะเขาอาจจะใส่แท่งเหล็กไว้ด้านในอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะดัดแปลงปากกานะโอ้ยไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าถ้าทำวิธีตามที่เขาทำเพื่อให้เราดูอย่างนั้นน่ะเอากระดาษมาม้วนๆแล้วดึงออกอย่างนั้นน่ะทำไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่ความจริงครับมี trick อยู่ครับเหลือแค่ยังจับไม่ได้นะอ่ะโอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการพิสูจน์วิดีโอที่ผมเจอมานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งมาด้วยนะครับได้คอนเทนต์เจ๋งๆแบบนี้เพราะเพื่อนๆที่ดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากดูเรื่องอะไรอีกหรือว่าเจอวิดีโออะไรที่มันสงสัยแบบนี้ส่งมาบอกครับคอมเมนต์มาบอกก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับเราจะได้รู้กันเลยว่าจริงหรือไม่อะไรยังไงนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ช้ำใจไปหาใบบัวบกกินก่อนดีกว่าแก้ช้ำใน <laughs> นะครับสวัสดีครับโอ้ผมก็เชื่อไม่ได้นะปากกาสองอันกับกระดาษมันจะไปได้ได้ยังไงโอ้ยวู้วู้อ้าย